ปีใหม่ออกมาแต่ละทีค่ะพี่แดนจะมีหมอดูเอาดวงเราไป
ครับผม
ทักกับน้องแพตตี้อีกแล้วบอกว่าเออปีนี้อาจจะมีแบบเออห่างๆกันเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เออ
ก็เป็นเรื่องของดวงอะนะครับผมแต่ว่า
อืม
เราก็ผมจริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องเนี้ยครับก็เราก็ทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดอะนะครับผมก็ดูแลกันให้ดีที่สุดส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ตัวเราเสียเป็นหลักอะนะครับผม
อืมมีทราบข่าวมีได้คุยกับแพตตี้เรื่องนี้เปล่าครับเรื่องดวงมีคนทัก
ไม่ ไม่ได้คุยเลยครับจริงๆผมเองไม่ได้เป็นคนชอบดูดวงเท่าไรอยู่แล้วครับ
อืม
อืมจริงๆแสดงว่าไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องนี้
อืม
ผมผมเชื่อตัวเองมากกว่าครับ
อืม
ครับ
เรียกว่าช่วงนี้ดูแลกันไม่แคร์ดวงเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้เชิงไม่แคร์ขนาดนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวคุณหมอก็จะมาว่าผมแต่ว่า ก็คือแค่อย่างที่บอกครับ
อืม
ก็เรายึดตัวเราเองเป็นหลักครับเราทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนั่นแหละครับ
พอเขาทักมาอย่างงี้แบบต้องแบบ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันแบบมากขึ้นไหมหรือยังไง
ระวัง
คือผมว่าเราดูแลความรู้สึกกันตั้งแต่คบกันแล้วครับก็ต้องไม่ได้สนใจเรื่องว่า จะมีใครทักหรือไม่ทักนะครับเราก็ต้องช่วยกันทักเองอะครับว่าแบบ มันมีอะไรที่มันผิดพลาดจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรกันหรือเปล่าอะไรเท่านั้นเองครับ
เรียกว่าช่วงนี้ยัง happy เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม
ก็ดีครับดีครับ
อืม